สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมมิสเตอร์มันนี่ผึ้งตัวน้อยแต่ใจใหญ่ครับที่มาพร้อมกับลายแทงทางการเงินในรายการ Money for Fun กับเรื่องราวของทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพทั่วประเทศไทยที่สามารถต่อยอดการออมและเดินทางสู่เส้นทางเศรษฐีไปพร้อมๆกันด้วยการใช้กองทุนรวมครับหลายสัปดาห์ที่ผ่านมากระผมตระเวนพาคุณผู้ชมไปคุยกับคนหลากหลายอาชีพทั้งนักแสดงเจ้าของธุรกิจมนุษย์เงินเดือนดีไซเนอร์นักบินหรือแม้แต่น้องๆนักศึกษานะครับวันนี้เลยขอเอาใจคุณแม่บ้านนักลงทุนสักหน่อยมาคุยกับคนใกล้ตัวที่ลงทุนมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นู่นนะครับเรียกได้ว่าเจอสภาพตลาดมาทุกรูปแบบเลยล่ะครับทั้งดีสุดขั้วและแดงสุดขีดแต่จะว่าไปก็เริ่มมาจริงจังกับหุ้นเมื่อหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนเกษียณจากการทำงานนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณแม่ของ เอ็ม เจ ทีน่าคุณกนพรเจตทวีกิจนั่นเองครับกิจวัตรประจำวันของแม่บ้านนักลงทุนคนนี้ก็คือตื่นมาดูข่าวแล้วก็เปิด Money Channel ใช่ว่าจะคอยตามดูลูกสาวสุดที่รักอย่างเดียวนะครับเพราะคุณแม่เปิดไว้ทั้งวันเพื่อตามสถานการณ์การลงทุนรีบไปคุยกับคุณแม่เลยดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวถ้าตลาดเปิดแล้วมิสเตอร์มันนี่อดคุยกับคุณแม่แน่ๆเลย สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะมิสเตอร์มันนี่เคยเห็นแต่ในทีวีวันนี้บินมาถึงที่นี่เลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับดูคุณแม่ชอบหุ้นนะครับเนี่ย
ก็ว่างอะค่ะเกษียณแล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยนั่งเล่นหุ้นเพลินๆ
แล้วคุณแม่ใช้หลักอะไรในการลงทุนบ้างครับเนี่ย
ก็ไม่มีหลักอะไรนะเล่นสนุกสนุกอันไหนมาก็ซื้อตามพายกระซิบอะค่ะทีน่าก็เคยแนะนำอยู่บ่อยๆแต่เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อไม่ค่อยเชื่อ แล้วก็ดูตามเพื่อนๆบอกไลน์มาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแต่ว่าโดยรวมแล้วพอร์ตคุณแม่เป็นบวกหรือลบครับ
ถ้าขณะนี้นะคะเป็นบวกค่ะแต่อดีตรู้สึกจะลบๆบวก
เอ๊ะแล้วคุณแม่เคยใช้กองทุนรวมบ้างหรือเปล่าครับ
ๆเคยค่ะ ประมาณ สามสี่ แห่งของธนาคารทั้งหมด ก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งช่วงที่ตลาดหุ้นอาจจะ ตกมากเกิดเกิดเกิดวิกฤตหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเพราะว่ามันลงมากมายก่ายกองแล้วก็ทุกกองก็ขาดทุนระเนระนาด ขาดทุนกองหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างและที่ถืออยู่ทุกวันนี้ขาดทุนประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถืออยู่แต่กองนี้เป็นกองที่ไปลงที่ต่างประเทศ ก็ไม่รู้จะทำไงกับกองนี้เหมือนกัน แล้วตอนนี้นะก็อยากจะปรับพฤติกรรมตัวเอง อยากจะหาผู้ช่วยแนะนำในการลงทุนว่าลงทุนยังไงให้ดี แล้วก็มั่นคง แล้วตัวเองก็ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องหาด้วย จะทำยังไงดีคะ มิสเตอร์มันนี่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมพากูรูหนุ่มไฟแรงมาช่วยไขข้อข้องใจให้กับคุณแม่ดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ ดรวิน
ดรวินครับคุณแม่อยากปรับพฤติกรรมการลงทุนของตัวเองเลยอยากให้ดรวินช่วยแนะนำหน่อยครับ
ครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของธุรกิจกองทุนรวมนะครับก็อาจจะขอเอาประสบการณ์แล้วก็ความรู้เนี่ยมาแนะนำคุณแม่นะครับให้ปรับพฤติกรรมการลงทุนบ้างนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็คุณแม่เนี่ยจะเอาไปปรับใช้บ้างนะครับ
ได้ค่ะ ถ้ามันไม่ยากจนเกินไป แม่ก็จะรับพิจารณาค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นอย่างแรกคงต้องถามคุณแม่ก่อนว่าคุณแม่เนี่ยมีเป้าหมายการลงทุนเพื่ออะไรครับ
ก็คืออยากลงทุนแล้วก็ไม่เจ๊งค่ะ
แหมสั้นๆแต่ได้ใจความจริงๆครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยคงต้องมีสัก สามสี่ ขั้นตอนนะครับที่คุณแม่เนี่ยอาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าลองนำไปประยุกต์ใช้นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยในการลงทุนทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลงทุนในสินทรัพย์ไหนนะครับคงจะต้องเข้าใจในสินทรัพย์ว่าสินทรัพย์นั้นคืออะไรอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้สินทรัพย์เนี่ยราคาขึ้นราคาลงนะครับก็คงหนีไม่พ้นขั้นตอนนี้เรียกว่าขั้นตอนการวิเคราะห์นะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือขั้นตอนขอคำแนะนำจากการวิเคราะห์นะครับหลังจากที่คุณแม่ได้ข้อมูลวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเนี่ยลองถามผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆดูว่าเอ๊ะสิ่งที่ตัวเองได้ข้อมูลมาสิ่งที่ตัวเองอ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าเหมาะสมไหมท่านอื่นมีความคิดเห็นแตกต่างไหมนะครับก่อนมาถึงขั้นสุดท้ายก็คือนำไปซื้อขายจริงนะครับซึ่งสามขั้นตอนเนี่ยผมคิดว่าเป็นสามขั้นตอนน่าจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้คุณแม่เนี่ยลงทุนแล้วมีโอกาส บรรลุวัตถุประสงค์ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ไม่เจ๊งด้วย
คุณแม่ไม่ชอบหาข้อมูล แล้วก็หาไม่เป็นด้วยไม่รู้จะหายังไง ต้องการข้อมูลสำเร็จรูป ดรมีอะไรจะแนะนำบ้างไหมคะ
คำถามนี้น่าสนใจนะครับเนี่ย
จริงๆเนี่ยถ้าไม่อยากอ่านเนี่ยการลงทุนเนี่ยก็ ก็ทำได้ยากขึ้นนิดนึงนะครับแต่สำหรับนักลงทุนที่ที่เขาเรียกว่าเวลาน้อยละกันอย่าใช้คำว่าไม่ไม่อยากอ่านเลยนะครับผมก็แนะนำคุณแม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยน่าจะข้ามไปขั้นตอนที่สองเลยก็ได้โดยการที่เชื่อใจผู้แนะนำการลงทุนของเราแล้วก็ดูแลการลงทุนได้ดีนะครับซึ่งสองช่องทางที่สามารถแนะนำได้ก็คือไปหาโบรกเกอร์หรือว่าฝากเม็ดเงินลงทุนเนี่ยให้กับทางกองทุนรวมอย่างพวกเรานะครับ
แต่ก็เคยลงทุนมาแล้ว แล้วก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดี ก็คือขาดทุนหลายกองมาก แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะ จะเชื่อถือได้เหรอ กับกองทุนไหนดี
ครับอันนี้คงหนีไม่พ้นนะครับว่าการลงทุนนะครับหรือว่าหรือว่าหรือว่าการทำธุรกรรมใดๆเนี่ยถ้าโชคไม่ดีก็อาจจะมีโอกาสขาดทุนแล้วก็ผิดพลาดแล้วก็เจ๊งได้นะครับซึ่งธุรกรรมในกองทุนรวมเองเนี่ยก็มีโอกาสอย่างนั้นเช่นกันนะครับแต่ข้อดีคือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ธุรกิจทางด้านกองทุนรวมเนี่ยในการแนะนำการลงทุนเรามีการให้ข้อมูลนักลงทุนเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งในสื่อของกระดาษสื่อของหนังสือพิมพ์นะครับหรือว่าในแง่ของการให้ความรู้ผ่านผู้แนะนำการลงทุนอย่างที่เราเรียกว่า investment planner นะครับซึ่งการที่ได้ข้อมูลพวกนี้แล้วคุณแม่ถ้าไม่อยากอ่านเนี่ยก็ไปรับฟังเอาหรือว่าเรียนรู้จาก investment planner เนี่ยก็อาจจะทำให้คุณแม่เนี่ยมีโอกาสเขาเรียกว่าเจ๊งได้น้อยลงนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยกองทุนรวมเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับทำให้คุณแม่อาจจะถามเพื่อนๆเอาแล้วก็มาเปรียบเทียบดูว่าข้อมูลที่ตัวเองได้มาเนี่ยมีความแม่นยำแล้วก็ถูกต้องขนาดไหนและตัวนี้แหละจะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้คุณแม่เนี่ย มีโอกาสที่ที่ไม่ขาดทุนแล้วก็จริงๆแล้วไม่ขาดทุนเนี่ยเป็นจุดประสงค์รองคงจะต้องบอกว่าได้ผลตอบแทนตามที่ตัวเองคาดหวังมากขึ้นมากกว่านะครับ
แหมตรงใจคุณผู้ชมหลายหลายคนเลยสิครับนี่ขนาดแค่น้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาลุ้นกันดีกว่าว่าดร.วินจะช่วยให้แม่บ้านนักลงทุนท่านนี้ปรับพฤติกรรมการลงทุนได้สำเร็จไหม อดใจรอสักครู่ช่วงหน้ารอฟังกันต่อได้ใน Money for Fun ครับ กลับมาติดตามช่วงที่สองของรายการ Money for Fun กันต่อเลยนะครับคุณผู้ชม มิสเตอร์ Money ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังแม่บ้านนักลงทุนสุดสวยกับกูรูรูปหล่อของเราคุยกันต่อถึงเรื่องการปรับพฤติกรรมการลงทุนกันเลยดีกว่าครับ
แล้วที่ดรวินบอกว่า ให้ใช้กองทุนรวม แล้วแม่จะเชื่อผู้จัดการกองทุนรวมได้ไหมคะ
ครับคงหนีไม่พ้นนะครับผู้จัดการกองทุนเนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัตินะครับทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิเนี่ยในการบริหารเงินอย่างมืออาชีพนะครับอีกทั้งผู้จัดการกองทุนกว่าจะเป็นได้เนี่ยก็ต้องผ่านการเรียนแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานกลต.นะครับซึ่งมีเขาเรียกว่าคุณสมบัติที่กว่าจะขึ้นทะเบียนได้ค่อนข้างเยอะเลยทำให้ผมคิดว่าความน่าเชื่อถือของผู้จัดการกองทุนเนี่ยอยู่ในระดับสูงนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือว่าอาชีพของเขาคือการบริหารเงินให้ดีนะครับบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เขาได้ถูกจัดจ้างและได้รับความไว้วางใจมาอันนี้ผมก็เลยคิดว่าด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบและด้วยจรรยาบรรณเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือสูงครับ
แล้วจะดีกว่าที่แม่ลงทุนเองหรือเปล่าคะ
ก็ในแง่ของผลตอบแทนระยะกลางระยะยาวนะครับผู้จัดการกองทุนซึ่งเป็นมืออาชีพเนี่ยและมีกรอบการลงทุนที่ชัดเจนในการลงทุนเขาเรียกว่าในแต่ละเม็ดเงินในแต่ละบาทที่ที่อย่างคุณแม่หรือว่านักลงทุนท่านอื่นๆไว้วางใจมอบหมายให้มาดูแลเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ผลตอบแทนจะสูงกว่านะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับระยะสั้นๆนะครับถ้าเผอิญนักลงทุนเองนะครับหรือว่าคุณแม่เนี่ย มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านแล้วเน้นลงทุนแบบเยอะๆในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันที่คุณแม่หรือว่านักลงทุนท่านนั้นๆเนี่ยจะได้ผลตอบแทนสูงกว่านะครับแต่มีข้อศึกษาข้อหนึ่งนะครับการลงทุนเนี่ยสำคัญก็คือมองให้ขาดระยะกลางระยะยาว อย่าดีใจไปในเงินสั้นๆนะครับที่เราได้มานะครับจะได้มาด้วยความบังเอิญด้วยความด้วยความฟลุกหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ควรดีใจในจุดนั้นนะครับซึ่งผู้จัดการกองทุนแล้วก็กองทุนรวมเนี่ยพวกเราเองเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อการออมที่ดีในระยะยาวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ เห็นทุกคนบอกว่า ต้องกระจายความเสี่ยง แล้วอย่างแม่เนี่ยต้องกระจายความเสี่ยงด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆการกระจายความเสี่ยงเนี่ยก็คือการกระจายความเจ๊งนะครับอันนี้ขอขอเรียนคุณแม่ตรงๆก็คือว่าถ้าคุณแม่เน้นลงทุนในเขาเรียกว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับถ้าเผอิญสิ่งนั้นดีก็ดีไปถ้าสิ่งนั้นไม่ดีเนี่ยก็มีอันตรายแล้วก็อาจจะหมดตัวได้นะครับหลักของการกระจายความเสี่ยงคือเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะดีเสมอไปนะครับจากการวิเคราะห์จากการลงทุนเราเลยแนะนำว่าควรมีการกระจายไข่ไว้ในหลายๆตะกร้านะครับนี่คือกฎของการกระจายความเสี่ยง แล้วเผอิญเนี่ยในแง่ของกองทุนรวมนะครับเราเน้นน้ำหนักทางด้านการกระจายความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ แม้อยู่ในหนึ่งสินทรัพย์นะครับอย่างหุ้นเองเนี่ยต่อให้เราชอบหุ้นหนึ่งตัวค่อนข้างเยอะเราก็ต้องมีกฎตามหลักกระจายความเสี่ยงที่ทางกลต.นะครับเป็นตัวกำหนดซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำให้คุณแม่เนี่ยได้รับเขาเรียกว่าโอกาสไปสู่ผลตอบแทนที่คาดหวังในระดับที่สูงเลยทีเดียวนะครับ
แม่กับเพื่อนๆชินกับการลงทุนแบบเดิมๆแล้วจะทำยังไงดี ที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมดร.ช่วยแนะนำหน่อยสิคะ
คำถามนี้โดนเลยครับคุณผู้ชม
ครับจริงๆอย่างคุณแม่กับ คุณแม่หรือคุณพ่อผมเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับลงทุนก็ลงทุนตามเพื่อนๆนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยพอการลงทุนไม่หลากหลายนะครับก็แห่กันไปซื้อสิ่งใดสิ่งหนึ่งกันหมดแล้วเวลาเสียก็เสียพร้อมกันหมดเลยนะครับที่ผมขอแนะนำก็คือว่าตอนนี้ถ้าคุณแม่ยังฟังเพื่อนอยู่นะครับก็อาจจะต้องวิ่งไปหาเขาเรียกว่าผู้แนะนำมืออาชีพก่อนนะครับก็คือเขาเรียกว่า investment planner หรือเจ้าหน้าที่การตลาดเนี่ยที่ดูมีความรู้ มีคุณสมบัติที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ปฏิบัติในกรอบจริยธรรมที่ดีนะครับซึ่งในวงการกองทุนรวมเนี่ยผู้ที่เป็นผู้แนะนำทางด้านการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีคุณสมบัติพวกนี้อยู่แล้วนะครับหาคนที่ชอบหาคนที่ถูกใจชวนเขาไปคุยด้วย รับฟังคำแนะนำของเขานะครับแล้วก็เอาเพื่อนๆเนี่ยมานั่งคุยกันว่าชอบคำแนะนำเขาหรือเปล่าแล้วก็ทำการลงทุนเบื้องต้นตามลักษณะคำแนะนำของเขาก็ได้เพื่อเป็นการลองนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าฟังแล้วเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามเนี่ยนะครับการที่การที่นักลงทุนเนี่ยจะเสียไปนะครับก็มีโอกาสที่ที่จะเจ๊งหรือว่าเสียน้อยกว่านะครับเหมือนอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
แล้วแม่จะเลือกกองทุนยังไงที่ลงแล้วไม่เจ๊งค่ะ
นั่นน่ะสิครับคุณแม่เลือกยังไงดีครับดร.วิน
จริงๆกองทุนเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของสินทรัพย์นะครับจะเป็นกองทุนรวมหุ้นก็เน้นลงทุนในหุ้นนะครับกองทุนรวมตราสารหนี้ก็เน้นลงทุนรวมในตราสารหนี้กองทุนรวมในเขาเรียกว่าตลาดเงินก็เน้นลงทุนในพวกเงินฝากหรือว่าพันธบัตรระยะสั้นนะครับทั้งสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์เนี่ยมีโอกาสเขาเรียกว่าเสียได้ทั้งสิ้นนะครับแต่ละช่วงภาวะเศรษฐกิจแต่ละช่วงภาวะธุรกิจก็มีโอกาสแล้วก็มีความเสี่ยงของแต่ละสินทรัพย์ไปนะครับแล้วอันนี้แหละเลยเป็นตัวที่สำคัญว่าทำไมคุณแม่เนี่ยต้องฟังเยอะๆแล้วก็รู้จักกับผู้ที่ให้คำแนะนำทางด้านการลงทุนที่ดีๆนะครับก็ถ้าถามผมเนี่ยไม่มีสินทรัพย์ไหนที่มันไม่เสี่ยงตลอดเวลา เพียงแต่ว่าคุณแม่ต้องหัดลงทุนแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามภาวะการลงทุนให้ได้นะครับซึ่งถ้าคุณแม่ไม่ชอบอ่านคุณแม่ก็ต้องฟังนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะการลงทุนของกองทุนนะคะขอบคุณดรวินนะคะที่อธิบายให้เข้าใจขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับยังไงก็ฝากทิ้งท้ายคุณแม่ไว้นะครับว่าการลงทุนเนี่ยขอให้คุณแม่ลองเอาลองเอาคำแนะนำผมไปปฏิบัติตามดูสักหนึ่งในสามข้อก็ยังดีนะครับหาข้อมูลมาวิเคราะห์ ฟังผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถและมีคุณสมบัติเพียงพอนะครับแล้วค่อยนำไปประยุกต์ใช้อย่าเอาไปประยุกต์ใช้เลยโดยที่ข้ามข้อหนึ่งข้อสองอย่างน้อยข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยข้อหนึ่งข้อสองมาก่อนเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วข้อดีของกองทุนรวมก็คือเรามีสินทรัพย์ให้เลือกหลากหลายมีผู้แนะนำแล้วก็ผู้บริหารที่มีความสามารถมีคุณสมบัติที่ผ่านเขาเรียกว่าประสบการณ์การบริหารเงินที่มีประสบการณ์ยาวนานและส่วนใหญ่เนี่ยได้ผลประกอบการที่ดีแล้วก็ดีกว่าการลงทุนเองในระยะกลางระยะยาวด้วยนะครับก็เลยฝากคุณแม่เนี่ยว่าทุกแผนทุกเป้าหมายชีวิตคิดได้ด้วยกองทุนรวมนะครับ
ขอบคุณกูรูใจดีของเรา ดรวินอุดมรัชตาวนิชผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน
ฟังแบบนี้แล้วแม่จะทดลองเอาวิธีของดรวินไปปรับใช้ค่ะขอบคุณมิสเตอร์มันนี่มากเลย ที่วันนี้มาแนะนำให้แม่เข้าใจเรื่องกองทุนรวมมากขึ้น
ยินดีครับคุณแม่ อย่าเชื่อพายกระซิบหรือหุ้นผีบอกอีกนะครับ
คุณแม่จะพยายามค่ะเพราะเรื่องพวกนี้ต้องใช้เวลาพฤติกรรมนี้มีมานานแล้ว
เอาใจช่วยครับคุณแม่
ขอบคุณมากๆค่ะมิสเตอร์มันนี่
เรื่องการปรับพฤติกรรมการลงทุนนี้ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะครับคุณผู้ชม แค่เริ่มจากการหาข้อมูล ฟังผู้เชี่ยวชาญและก็ประยุกต์ใช้ และกองทุนรวมก็เป็นตัวช่วยสำคัญ ด้วยหลักการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ผู้บริหารมีความสามารถ และดีกว่าการลงทุนเองในระยะกลางถึงยาวครับถ้าไม่มั่นใจที่จะลงทุนเองเพราะกลัวเจ๊ง ก็ใช้กองทุนรวมเป็นทางเลือกได้นะครับ แต่ก็อย่างที่ดรวินบอกไว้ ทุกสินทรัพย์มีทั้งโอกาสและความเสี่ยง ถ้ากระจายการลงทุนและลงทุนในระยะยาวแล้วล่ะก็ ความเสี่ยงก็จะลดลงไปได้เองแหละครับ มิสเตอร์มันนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับ